สิ้นสุดการรอคอยค่ะ คมชัดลึกอวอร์ดเปิดโหวตแล้วค่ะ แล้วก็ top 6 ของแต่ละสาขานั้นจะมีใครกันบ้าง ใครที่ไม่ได้เข้ากันบ้าง และที่แน่นอนสาขา KA3 ของเรานะคะ ที่เราติดตามกันอยู่ สาขาลูกทุ่งหมอลำยอดนิยมมีใครเข้าบ้าง ถูกใจไหมแต่เราเป็นไปตามคาดเนาะโจค่ะ
ครับ นี่ก็คือข่าวด่วนล่าสุดของวันนี้เลยนะครับ คมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 21 ได้ประกาศแล้วนะครับผมเปิดโหวตวันนี้เวลาบ่าย 3 โมงนะครับ และก็เผย 6 คนนะครับผู้เข้าชิงในแต่ละสาขาทั้ง 9 สาขานะครับ ในคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 21 ที่จะประกาศรางวัลในวันที่ 14 พฤษภาคมนะครับ
ค่ะ
อยู่ที่ True Icon Hall ที่ไอคอนสยามนะครับผมและก็จะมีเช็ควิธีการโหวตทั้งหมด 5 ช่องทาง
ค่ะ
2 แบบนะครับจะมีวิธีไหนบ้างสสีมีสัดส่วนด้วยนะสัดส่วนกี่เปอร์เซ็นต์ของการโหวตนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เปิดโหวตคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 21 ครับ 9 สาขาทั้งหมดผ่าน 5 ช่องทางหลักนะครับ วันนี้ถึงเขาจะปิดโหวตวันที่ 3วันที่ 4 พฤษภาคม
ค่ะ
เปิดตั้งแต่วันนี้คือวันที่อะไร
วันนี้วันที่ 29 ค่ะค่ะ
30ไหม 29 29
29 เริ่มเวลาบ่าย 3 โมงตรงนะคะ
ครับผม สัดส่วนคะแนนโหวตนะครับ คิดเป็นผ่านทางเอาแบบฟรีก่อนเนาะ
ค่ะ
ผ่านทางเว็บไซต์นะครับ www.komchatlukaward.net นะครับ สามารถโหวตได้ 10 นาทีต่อ 1 ครั้ง อันนี้คิดเป็น 10% แล้วก็
ค่ะ
ผ่านทาง Facebook นะครับ คมชัดลึกอวอร์ดก็คือไปกดไลค์อีโมจิใดๆก็ได้ใต้ภาพของศิลปินที่เราต้องการโหวตนะครับ
ค่ะ
อันนี้1 account ต่อ1โหวตนะอันนี้ก็คือคิดเป็น
ค่ะ
10% นะครับ และก็โหวตผ่านทางต่อแอปดำนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คมชัดลึกอวอร์ดอันนี้คิดเป็นอีก 10%
กดหัวใจนะคะ ศิลปินดาราที่ต้องการโหวตนะคะ ค่ะ
แล้วก็มาส่วนในโหวตของสมทบทุนกันบ้างเนาะ
ค่ะ
มี2ช่องทางนะครับ ก็คือผ่านทาง LINE Shop นะครับ คิดเป็น 40% เลยนะ
ค่ะ
ก็คือเนี่ย5 บาทได้2คะแนน
ค่ะ
50 บาทได้12คะแนนอ๋อ10 บาทได้2คะแนน
ค่ะ
50 บาทได้12คะแนน
ค่ะ แล้วก็มี 100 บาทได้ 25 คะแนนค่ะ ก็มีทั้ง 3 รูปแบบนะคะในการโหวตผ่าน
ครับ
LINE Shop ค่ะ แล้วก็โหวตผ่าน SMS นะคะ เบอร์โทรศัพท์เป็นข้อความนะคะ ก็มี 30% ค่ะ พิมพ์รหัสสาขาวงเล็บก็คือ
ครับเดี๋ยวเรา
KA3 KA1 ถึง KA9
จะแปะไว้ให้ดูดีกว่าครับมาเรามาเช็คกันหน่อยดีกว่าว่า
ค่ะ
top 6ของแต่ละสาขาผู้เข้าชิงเนี่ยมีใครบ้าง
ค่ะ
KA1 เลยนะครับพิธีกรยอดนิยมเนาะก็จะมีคุณเกลือกิตินะครับคุณซีศิวัฒน์คุณดีเจดาด้าครับคุณดีเจต้นหอมคุณดีเจนุ้ยครับแล้วก็คุณหนุ่มกรรชัย
ค่ะ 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 ค่ะ
ตามคาดเหมือนกันเนาะ
ค่ะ อันนี้ก็เรียงตาม
KA2 ทีนี้
ตัวอักษรนะคะค่ะ
ครับ KA2 นะครับ LGBTQ+ ยอดนิยมนะครับผมได้แก่คุณก๊อตจิครับคุณแก๊งฮิวีครับคุณซานิ
ค่ะ
แล้วก็คุณไปไปโอริโอครับคุณฝ้ายพีรยาคุณโยโกะอภัสรา
ค่ะ
KA3 ครับลูกทุ่งหมอลำยอดนิยมของเรา
ค่ะ
เปิดเลยไหม
เปิดเลยได้ไหม
เอา KA4 ก่อนไปเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์ KA3 ด้วย
ค่ะ
KA4 ขออนุญาตข้ามก่อนนะ KA4 ครับนักร้องเพลงไทยสากลยอดนิยม
ค่ะคุณเจมีไนน์ค่ะคุณซีคุณนนทนนท์ค่ะคุณนุนิวแล้วก็น้องออลี่
ก็จะมี ครับ ครับ เอ
ไอรี่ขออภัยค่ะ
ลลี่ครับ แล้วก็เจฟซาเตอร์ครับ
ค่ะ
แล้วก็ KA5 นะครับ T-pop ยอดนิยมได้แก่
โฟไอ
4i ครับแล้วก็
ค่ะ
S l a
ค่ะ
แล้วก็ Bus นะครับ BUS นแล้วก็
ค่ะ
วง
ไล
Lycan
ค่ะ
แล้วก็มี p e r s e t
ค่ะ
แล้วก็มีออฟ
ฟ็อกซี่
Foxy
ค่ะ
KA6 นะครับนักแสดงชายยอดนิยมได้แก่สสีอะ
มีคุณกราฟคณาวุฒิค่ะคุณก้าวนพเก้าแล้วก็พาเวลนเรศคุณพีทวสุธรคุณภูริตินนะคะคุณโฟร์ณัฐวัฒน์ค่ะ
ครับ ครับผมKA7 นะครับนักแสดงหญิงยอดนิยมได้แก่คุณเบกกี้รีเบคก้านะครับคุณฝ้ายพิรยาคุณพีพีนะครับแล้วก็คุณฟีนสโรชาคุณหลิงหลิงแล้วก็คุณออม
ค่ะ กรณพัฒน์ค่ะ
กรณพัฒน์ครับ
KA8 ค่ะคู่จิ้นยูริยอดนิยมค่ะมี น้ำตาลฟิล์มนะคะแล้วก็คุณฝ้ายยกคุณฝ้ายคุณโกะค่ะ
ครับ ครับ
ฟรีนเบกกี้
ครับ
ลูกหมีซอนย่าหลิงออมอิงฟ้าชาลอตค่ะ
ครับผม KA9 นะครับผมคู่จิ้นวายยอดนิยมได้แก่ก็จะมีคุณ เจมีไนน์กับคุณโฟร์นะครับคุณบิลลี่กับคุณเบฟนะครับแล้วก็คุณภูกับคุณพาเวล
เจมีไนน์โฟร์ ค่ะ ค่ะ
คุณฟอสกับคุณ
พีท
พีทครับคุณ
ค่ะ
แม็กกี้กับคุณบาสแล้วก็คุณอัพกับคุณภูมิ
มาเป็นคู่
ครับผม KA3 ทีนี้ครับลูกทุ่งหมอลำยอดนิยมครับ
สาขามาแรง ที่คมชัดลึกอวอร์ดยกให้เป็นสาขามาแรงนะคะ
ครับผม ได้แก่ top 6นะครับผู้เข้าชิง
ค่ะ
รางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 21 นะครับ
ค่ะ
สาขา KA3 ลูกทุ่งหมอลำยอดนิยม ทั้ง 6 ท่านได้แก่อันนี้เรียงตามตัวอักษรนะครับ
ค่ะ
คอปเตอร์วงศิลป์หรือคอปเตอร์ณัฐกร
ค่ะ คือมันแบบว่าดีใจคุณลุกเบาโจ้
แล้วก็นุกธนดล
ค่ะ
ยูริโตเกียวมิวสิก
ค่ะ
ไรอันกาดบัณฑิต
ค่ะ
อาอาย
สกุณพร
สกุณาพร แล้วก็มีน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง คือที่เราลุ้นน่ะเรารู้ว่าอุ๋งอิงกับยูริเข้าอยู่แล้ว
อืม
แล้วบ่าวโจดีไซน์พูดตลอดเลยว่าอยากให้หมอลำเนี่ย
ใช่
เข้าทั้ง 4 คนเลยที่ติดใน top 10 นะ
เอาสี่คน อ่า
เพราะว่าใน top 10เนี่ยที่เขาประกาศมาก่อนหน้านี้ หมอลำของเราจะติดมา 4 คนนี้
ค่ะ
และเราไม่อยากให้หลุด เราอยากให้น้องๆเข้าไปหมดเลย
ใช่
ใครจะได้ตรงนั้นอ่ะ ได้รางวัลหรือไม่ได้รางวัลไม่เป็นไร มีชื่อเข้า top 6เนี่ยถือว่าเป็นเกียรติแล้วแล้วก็
เรารู้สึกว่าเราเป็นดีใจแบบเราเป็นอีกหนึ่งส่วนที่คอยขับเคลื่อนเรื่องนี้ตลอดแล้วก็แฟนคลับ
เนาะ
FC ของน้องๆให้ความร่วมมือดีมาก
ครับ
ดีใจมาก
นี่แหละผมต้องขอขอบคุณแล้วก็ขอชื่นชมนะครับ
ค่ะ
บ้านฮัก แม่ฮัก พ่อฮัก ทุกๆคนของน้องๆ สาขา KA3 ของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับของทางน้องอุ๋งอิง
ค่ะ
แฟนคลับน้องยูริ แฟนคลับน้องคอปเตอร์ แฟนคลับน้องอาอาย
ค่ะ
แล้วก็ยังมีแฟนคลับอีกทางลูกทุ่งอีก2ท่านคือแฟนคลับของคุณนุกธนดล
ค่ะ
และก็คุณไรอันกาดบัณฑิต
ค่ะ
ถือว่าทุกคน
มีส่วนร่วมให้ความร่วมมือ
ครับ
กันเป็นอย่างมากนะคะจนทางคมชัดลึกเนี่ยให้เป็นสาขาที่มาแรงมากๆน้องใหม่มาแรงเลยแล้วก็มี
นั่นน่ะสิ
อ่ะ มี เป็นต้องตัวพิมพ์เนาะเวลาโหวตนะคะทุกคนจะต้องพิมพ์ตามนี้
ครับ อ๋อ ก็จะเป็น KA 31
ค่ะ
คือสาขา KA 3เนาะ KA 31คอปเตอร์วงศิลป์
ค่ะ ค่ะ
KA 32นุกธนดล
ค่ะ
KA 33ยูริโตเกียวมิวสิก
ค่ะ
KA 34ไรอันกาดบัณฑิต
ค่ะ
KA 35อาอายสกุณาพร
ค่ะ
KA 36อุ๋งอิงเพชรบ้านแพง ขอแสดงความยินดีกับทั้ง 6 ท่านนะครับ ที่ได้ผ่านเข้ารอบชิง ในสาขา KA3 ของเรา แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับทั้ง
ค่ะ
9 สาขาด้วยนะครับผมสำหรับ 6 ท่าน หรือว่าเยอะกว่า 6 เนาะเพราะว่าสาขา78 อ่ะ
เป็นคู่มาเป็นคู่ค่ะ
89 อ่ะเขาเป็นคู่ไง ถือว่าสุดยอดจริงๆยังไงพ่อพ่อแม่
ใช่ใช่
FC ฟังอยู่นะครับ เปิดโหวตยังไง
ค่ะ
บ่าวโจ้ดีไซน์กับสาวสีจะแปะไว้ให้ดูหรือไม่งั้นเข้าไปเลยนะครับที่หน้า เพจของคมชัดลึกอวอร์ด
ค่ะ
ดีใจกับน้องคอปเตอร์มาก ดีใจกับน้องอายแต่ยูริกับอุ๋งอิงอ่ะคืออันนี้
ดีใจ ดีใจกับน้องใหม่ ท็อปสามเปิด
เรารู้มาก่อนแล้ว เห็นโพสต์ค่อยไหมเมื่อวานเนี้ยค่อยโพสต์อยู่วันเมื่อวานหรือวันก่อนบอกว่า
100%นะ
99.9 99.5 บอกว่าคอปเตอร์จะเข้า
ห้า ค่ะ
ผมมั่นใจ 100% แหละ แต่เราก็คือเผื่อใจไว้
อืม
แล้วก็อาอายแล้วก็คิดว่ายังไงก็แน่นอนคอปเตอร์กับอายแน่นอนอุ๋งอิงยูรินั่นเข้า 100% อยู่แล้วไง
ค่ะแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับ FC ของเด็กๆนะคะที่เข้ามาสนับสนุนติดตามช่องสาวสีเมืองเลยแล้วก็ช่องบ่อโจ้นะคะเราก็จะ
ครับ
ร่วมเป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะที่ช่วยผลักดันเด็กๆเหล่านี้นะคะด้วยกันไปด้วยกันอ่ะ
ครับ ต่อไปนี้นะครับ หลังจากนี้ต่อไปนับตั้งแต่บ่าย 3เป็นต้นไป อยู่ที่แม่แม่พ่อพ่อพี่พี่ๆแฟนคลับ
ค่ะ
FC ที่จะช่วย ส่งน้องๆศิลปินที่เรารักเนี่ยไปได้ไกลขนาดไหนแต่ติด top 6 มาขนาดเนี้ยถือว่าพวกคุณสุดยอดทั้งหมด 6 คน แต่ว่าใครจะได้รางวัล
ค่ะ
ใครจะได้เป็นคนเป็นผู้ชนะอยู่ที่ FC แฟนคลับเป็นผู้ รวมพลังกันแล้วอยู่ผู้ตัดสินใช่ไหมเป็นผู้กระทำ
ใช่ ใช่ค่ะ ถ้าใครที่ อยากโหวตฟรีก็รอทุกๆ10
อือฮึ
นาทีใน www นะคะในเว็บไซต์นะคะแต่ผ่านทางช่องทาง
อือฮึอือฮึ ครับ
Facebook อะไรอาจจะเป็นในส่วนคนละครั้งใช่
เขากดได้ครั้งเดียวใช่เพราะว่า ไปกดไลค์
แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคน
กดไลค์หรือว่ากดเป็นหัวใจกดอะไรก็ได้ที่เป็นสติกเกอร์น่ะใต้ภาพของศิลปินเขาจะมีโพสต์ขึ้นมาในแต่ละสาขาเราไปกดหนึ่งโพสต์ก็คือนับเป็นหนึ่งคะแนนนั่นแหละเนาะหนึ่งไลค์นะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้คิดเป็น10%ผ่านทางเพจแล้วก็ผ่านทาง
ค่ะ
เว็บไซต์เหมือนที่สาวสีบอกเนาะ10นาทีต่อหนึ่งครั้งเนี่ยอันนี้ก็คิดไปแค่10%
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อีก10%คือผ่านทางกตหรือ TikTok ต๊อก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 นั่นเนาะ
ค่ะ ต๊อกต๊อกก็ได้ครั้งเดียวนะเหมือนเฟซค่ะ
อืมใช่ใช่ใช่ก็เป็น 10%เหมือนกันรวมทั้งหมดอ่ะที่โหวตฟรีนะ30%
ไม่เป็นไรอ่ะ ค่ะ
ส่วนอีก70%ก็คือโหวตผ่านทาง LINE Shop นั่นแหละ
ค่ะ
แล้วก็อีก30%ก็คือ SMS และทีนี้
SMS
ผ่านทางสมทบทุนเนี่ยหรือว่าเสียเงินเนี่ยรายได้ส่วนหนึ่งนะครับคมชัดลึกประกาศบอกว่าจะนำไป เขาเรียกว่าสมทบทุน
เป็นทุนเพื่อ
เพื่อ สร้างสถาน
ศูนย์
สร้างศูนย์บริการรักษาด้านโรคมะเร็ง
รักษาโรคมะเร็งครบวงจรที่
ของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยครับ
โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ถือว่าได้มีส่วนทำบุญไปด้วยร่วมบุญไปด้วยอุ๊ย
ครับ
ดีนะคะทุกคนอ่ะ
โอเคครับ
อ่ะ
เริ่มเลยกดติดตามเราไว้ด้วยแล้วก็กดไปดูเลยคมชัดลึกอวอร์ด
ค่ะ หรือว่าอยากสอบถามวิธีการโหวตก็สามารถสอบถาม inbox เข้ามาได้เนาะค่ะ
ครับผมสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ